ลัคนาราศีกรกฎพฤษภาคมนี้ โชคลาภมากที่สุดในรอบปีจริงหรือไม่ไปรับชมกันได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกรทเทวานะครับ EP นี้นะครับ อยากให้เป็นคนที่เมื่อเอาเวลาเกิดนะครับ ไปผูกดวงแล้วนะครับลัคนาสถิตกรกฎมาฟังกันได้เลยครับ จะแม่นมากนะครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้นะเมื่อเกิดในช่วงราศีกรกฎ ก็มาฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ และอยากจะบอกข้อดีครับการกดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวาตรงนี้นะครับ และกดกระดิ่งทั้งหมดแบบนี้นะครับ จะเสมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวคอยวางแผนชีวิตล่วงหน้าให้ครับ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ เห็นไหมโชคลาภเยอะเนี่ยจะรวยก่อนแล้วนะครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับ แล้วแน่นอนนะครับคำพยากรณ์นี้เป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมนะครับ ถ้ายังฟังอยู่ ของเดือนเมษาครับ แต่ นี่คือของอนาคตครับเดือนพฤษภานะครับ เพราะนั้นเรามันรอกันก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตรงไหมนะครับ เพราะนั้นเป็นภาพรวมนะครับ ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ดูดวงกันได้นะครับ มาแล้วครับ โหเดือนนี้นะครับมีดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวราหูแล้วสถิตราศีพฤษภเลยนะครับ จะส่งผลเช่นไรไปฟังกันเลยครับ แน่นอนครับจะมีโชคลาภมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ หลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ก็จะต้องหนักแน่นอึดถึกทนนะครับถึงจะดีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ ราศีพฤษภเป็นราศีภพลาภะครับโอ้โหและดาวศุกร์เกษตรภพลาภะวันที่ 6 เดือนพฤษภาย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีถึง 1 เดือนครับ ย้ายอีกทีวันที่ 31 พฤษภาครับ 25 วันตรงนี้ต้องเต็มๆเลยนะครับ ลาภะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโชคลาภเงินตายอย่างเดียวทำอะไรก็มีมุมนะที่จะมีคนมาช่วยหรือมีเหตุการณ์มา เอื้อให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ลงมือทำอย่างสุดจิตสุดใจเลยนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับ มันไม่ได้เงินก็ได้หน้าตาชื่อเสียงเกียรติยศอะไรดีๆมาอย่างแน่นอนครับ และไม่ต้องไปกังวลมากครับ ถึงแม้ดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนมรณะก็ตามนะครับ เพราะเราดูชั้นที่2สิครับ พฤหัสอยู่มรณะใช่ไหมครับ มรณะคือดาวราหูไปอยู่ในเรือนลาภะและจบสวยครับ นี่ดูดาวเขาต้องดูกันอย่างนี้นะครับ ว่าไล่แล้วไปจบไหมถ้าจบได้ในเรือนที่ดีเช่นจบในเรือนลาภะเนี่ยจบสวยแต่ถ้าจบในเรือนวินาศนี่ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้จบในเรือนที่สวยงามเพราะนั้นบอกเลยครับ อย่างไรก็ตามถ้าลงมือทำได้ดีได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ การเงินส่งผลให้มีช่องทางได้เงินอย่าง หลากหลายหลายทางเลยก็ว่าได้ครับ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์เนี่ยใช่ไหมเมื่อก่อนวันที่15หรือเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ในเรือนการงานก็ ทำงานแล้วก็เห็นเงินนะครับพอต่อมาครับ15เดือนพฤษภาถึง นู่นนะครับ1เดือนก็คือถึงสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ย งานเงินดาวการเงินไปอยู่ในเรือนลาภะนี่แปลว่า หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอีกแล้วนะครับเพราะนั้นทำได้เลยแต่พอดาวพฤหัสอยู่มรณะทำไมมันต้องซิกแซกบ้างอะไรบ้างบางครั้งทำช่วงกลางคืนสิครับก็ดาวราหูเด่นนะกลางวันอาจจะทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะก็ไปทำช่วงกลางคืนหรือหลังพระอาทิตย์ตกดินหรือไปทำในช่องทางออนไลน์หรือทำเกี่ยวกับต่างประเทศเห็นไหมครับวางแผนดีๆมันไปต่อได้นะครับ เนี่ยที่ผมเขียนเลยต่างประเทศเอ่ยมีโชคมีลาภเอ่ยเจรจาติดต่อสื่อสารเอ่ยจากตัวเราลงมือ action ลงไปเอ่ยนะครับไม่ใช่นอนรอหวังแต่มีคนมาช่วยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับทำเองได้เลยนะครับจังหวะแบบนี้ซิกแซกบ้างอะไรบ้างก็ให้มันมีไปนะครับตรงนี้ การงานเนี่ยดาวอังคารไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ก็ดูให้จบอีกแล้ววินาศไปไหนวินาศไปจบลาภะอ้าวจบสวยสิครับเดือนที่แล้วเนี่ยสลับเรือนยังเหนื่อยอยู่เดือนนี้ดีขึ้นแต่ต้องทำยังไงแก้ปัญหาไม่ตรงใจบ้างผิดใจบ้างนะครับซิกแซกบ้าง ซิกแซกผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเลวร้ายเสมอไปนะซิกแซกในทางดีๆก็มีนะครับเช่น เราไปคุยกับเขาช่วงเวลางานไม่ได้ก็ไปคุยหลังเลิกงานอะไรแบบนี้นะครับหรือมีแผน1แผน2หรือซิกแซกผมคือทำมากกว่า1งาน แปลว่าช่วงนี้อาจจะทำ2 job 3 job รับทุก job เลยเดี๋ยวมันจะได้ดีสัก job หนึ่งอันนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าทำ job เดียวเนี่ยลำบากเลยนะครับในช่วงเดือนนี้เพราะนั้นให้รู้ไว้ว่าทำแนวนี้นะครับจะมีเกณฑ์นะ ที่จะ ได้เงินได้ทองนะครับได้โชคได้ลาภแต่ก็ต้องระวังฉาวบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพุธกับราหูเนี่ย นะพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยมันมีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอกสารสัญญามีการผิดพลาดได้นะครับแต่ก็อยู่ในเรือนที่ดีเลยแสดงว่ามันจะต้องให้โชคให้ลาภเราแต่ถ้าไม่ผิดเลยก็จะดีกว่านะครับเพราะนั้นก็ตรวจสอบเอกสารให้ดีหน่อยแล้วดาวพุธมาจากเรือนอะไรรู้ไหมครับมาจากเรือนสหัชชะด้วยหมายถึงอะไรเพื่อน ระวังเพื่อน นำลาภมาให้ก็จริงนะแต่ก็ ฉาวด้วยก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้จะคุยกับเพื่อนอะไรไงก็ต้องดูให้ดีหน่อยนะครับอย่าไปคุยเยอะเดี๋ยวมันจะรู้ความลับเราเยอะและโป๊ะแตกเอาไปแฉ อะไรแบบเนี้ยนะเราอาจจะดังขึ้นก็จริงนะแต่ดังในทางไม่ดีอะครับ เพราะว่ามันฉาวแล้วดังอะ ถ้าจะดังทั้งทีก็ดังแบบมีเกียรติยศดีกว่าถูกไหมครับนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ แล้วยิ่งหลังวันที่21พฤษภาไปแล้วอีกโอ้โหดาวพุธพักอีกเห็นไหมมันก็จะเป็นจุดจังหวะที่ยิ่งอ่อนไหวเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องทำให้ดีในช่วงต้นเดือนนะครับจะมีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรเข้ามาบอกไปแล้วนะครับอึดถึกทนเนี่ยคุณจะผ่านได้นะครับอย่าไปกลัวนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะเพราะนั้นอันนี้ก็เลยให้เห็นภาพนะครับว่า เป็นเดือนที่มีโชคลาภยังมีลู่ทางมีงานให้เกิดรายได้อะไรเข้ามานะครับแต่ก็ต้องแฝงไว้ด้วยความอึดอัดบ้างซิกแซกบ้างแก้ปัญหาบ้างอะไรแบบนี้จะดีนะครับ เรื่องความรักบ้างครับแหมคนโสดก็ต้องบอกแหละครับสุขโยกหลังเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าก็ต้องมีเข้ามามากขึ้นนะครับ แต่ให้ใจเย็นๆนะ และยิ่งหลังวันที่ 26 เดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยดาวเสาร์พักองศา ดาวเสาร์คือปัตตานีครับคนรัก หรือแฟน เพราะฉะนั้นนะพักมันก็ต้องยิ่งชะลอครับ รักตัวเองดีที่สุดครับจังหวะนี้คุยกันได้ เรียนรู้กันไปแล้วคอยเช็คคอยตรวจสอบนะครับ เพราะว่า บางครั้งก็ไม่ได้โสดนะครับ อาจจะเป็นคนมีเจ้าของมาแล้วก็ได้นะครับ หรือดวงนี้ก็ต้องไปเหมาะกับพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติลูกกำพร้าคนสู้ชีวิตนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นอย่ารีบร้อนครับเรื่องความรักดูๆกันไปก่อนนะครับแต่ไม่ได้แย่มากก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คนมีคู่ครับประคับประคองเอาใจเยอะๆนะครับ ดูแลกันหน่อย เพราะว่าวันที่ 26 พฤษภาไปแล้วเนี่ยพอดาวแฟนเจ็บป่วยเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยดีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งยิ่งเป็นคนดาวเสาร์อีกเขาจะเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วเยอะขึ้นไปอีกจู้จี้ขี้บ่นกับเราเข้าไปอีกโอ้โหเราต้องเจออะไรอีกสารพัดเพราะนั้นต้องอดทนเห็นไหมผมถึงได้บอกเราต้องอึดถึกทนแล้วเราก็ต้องประคับประคองและเข้าใจและเอาใจเพราะดาวจันทร์ดาวประจำตัวเราต้อง service บริการนะครับและเขาจะยิ้มและเขาจะมีความสุขให้กับเรานะครับหรือบางครั้งเนี่ย เรามีดาวพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาเนี่ยมักมัวเมาเสพสมจะสมสารอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยก็แปลว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราตามใจเขาเขาอาจจะให้โชคให้ลาภให้อะไรดีๆเราก็ได้นะครับอย่าไปยื้อยัดขัดขืนอย่าไปเถียงอย่าไปชวนทะเลาะเลยไม่มีอะไรดีนะครับตรงนี้นะนั้นก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ สุขภาพครับก็ ไม่ได้มีโรคอะไรมากหรอกนะครับเป็นโรคเกาๆโรคเครียดโรคพารานอยด์อ่อนไหวเซนซิทีฟไปเองอะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั้นถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะจะมีโชคลาภเข้ามา นี่เห็นไหมครับโชคลาภเต็มๆเลยเรามาดูกันว่าได้จากอะไร โอ้โห ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยได้หมดเลยนะ เริ่มตั้งแต่วันที่5เป็นต้นไปเลยนะครับตรงนี้ พระพิฆเนศเอ่ยพระราหูทรงครุฑเอ่ยนี่เยอะแยะเลยครับตัวเราก็ได้นะครับ คำพูดคำเจรจาเนี่ยดาวพุธไงเจรจาอ่อนหวานให้ไทยพุทธไปอยู่ในเรือนลาภะเห็นไหมก็มีเกณฑ์ เพื่อนได้หมดแต่ก็ต้องดูดีๆอะไรแบบนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น มีหลายช่องทางแหละให้เกิดโชคลาภอ่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้ามีดวงเรื่องเสี่ยงโชคคุณก็จะได้เยอะหน่อยในช่วงนี้แต่ถ้าไม่มีดวงก็ได้น้อยหน่อยนะครับหรือก็ไปได้ในรูปแบบอื่นเช่นการงานการเงินมีคนมาเป็นสะพานให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางอะไรแบบเนี้ยหรือได้กินฟรีอิ่มจังตังอยู่ครบอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ก็ต้องระวังด้วยนะไปไหนมาไหนในช่วงนี้ระวังไวรัสโควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง save ตัวเองนะ save ร่างนะดาวพฤหัสอยู่มรณะเห็นไหมดาวหมอก็ไม่ดีเนี่ยป่วยมาเนี่ยจะลำบากเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงล้างมือเห็นไหมใส่แมสป้องกัน distance ระยะห่างนะครับวางตัวให้ดีๆจะผ่านได้ ต่อมาครับเรื่องของครอบครัวครับอันนี้เป็นมุมที่ดีนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะพันธุลาภะครับครอบครัวช่วยเหลือได้เยอะบางคนจะซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะหรือบางคนก็เลขบ้านเลขรถออกได้อีกเห็นไหมครับโอ้โหตัวเลขเรามาจากหลายช่องทางจากเพื่อนจาก บ้านจากรถจากตัวเราจากความฝันอะไรได้หมดเลยเห็นไหม เนาะเพราะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้หรือบางครั้งก็เกาะไว้เลยไปหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องบ่อยๆช่วงนี้ ถ้าขาดเหลืออะไรเขาจะช่วยเหลือเราได้ครับซื้อง่ายขายคล่องเลยอ่ะช่วงนี้ถ้าทำอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์จะขายได้นะครับตรงนี้โอ้โหดีมากครับถือว่าอยู่ในมุมที่ดีเดือนเดียวเท่านั้นด้วยนะครับเพราะต้องรีบทำบริวารเนี่ยนะครับไม่แจ่มนะครับต้องบอกกันดาวอังคารภพปุตตะไปเป็นวินาศเนี่ย เน้นทำเองเลยนะเพราะอะไรก็ดาวตัวเองเห็นไหมไปอยู่ในเรือนลาภะเยอะแยะมากมายเดือนนี้เราต้องทำเองลูกน้องไม่ทำปล่อยมันนี่ปล่อยไปก่อนนะลูกจะดื้อจะซนก็เข้าใจก็ต้องเขาเรียกอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านได้ ต้องวางแผน หลายช่องทางหน่อยหลายช็อตหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าทำตามนี้ได้นะคุณก็จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภผ่านเดือนนี้ไปได้เลขนำโชคโอ้โหไม่พูดไม่ได้แล้วครับ6 4 1 8นะครับหรือมี9ติดมาด้วยก็ได้นะครับตรงนี้เพราะนั้น ฝากไว้เลยครับมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะครับ
และท่านใดที่ฟังแล้วนะครับ สนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ยินดีนะครับ เพราะเราจะดูหมดเลยนะครับ ไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับ ศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับ ตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่า 10 ปีนะครับ อย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับ ว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับ เหมือนคนป่วยครับ ถ้าเป็นระยะ 3 ระยะ 4 แล้วนะครับ พอมาดูเนี่ยจะรักษายากครับรักษาไม่หายนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะ 1 หรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับ เหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับ มาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับ ด้วยค่าครูเพียง 799 บาทครับ คุณจะหาเงินอีกเป็นแสนเป็นล้านครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ ตรงนี้ สนใจก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์นะครับ เพิ่มไปที่@greattewa65 ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ จะมีข้อความตอบรับนะครับ เป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับ เราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับ รายละเอียด ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ LINE ID นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา